ครับก็สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับที่เรียนวิชานะครับคณิตศาสตร์เข้มข้น2นะครับคควาย31212เนาะ ตอนนี้เรามาเฉลยนะครับในใบงานที่ 11 กันนะครับก็คือเรื่องฟังก์ชันลอการิทึมเนาะใบงานที่ 11 นะครับ ใบงานที่ 11 นะครับมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะเขาบอกว่าจงเขียนสมการ ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของลอการิทึมนะครับจงเขียนสมการต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของลอการิทึม3กำลัง3เท่ากับ27ก็คืออะไรครับเด็กๆก็คือล็อก อะไรเป็นฐาน3เป็นฐานเนาะ27เท่ากับ3นะครับ นี่ก็เป็นอะไรครับล็อก ฐานเป็น8นะครับ64เท่ากับ2เลขชี้กำลังเป็นคำตอบเนาะ อะไรเป็นฐานก็คงเป็นฐานเหมือนเดิม เศษ1ส่วน2เป็นฐานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น1ส่วน9นะครับเท่ากับ2นะครับ นี่ก็ ล็อก ฐาน8นะครับ ของ1ส่วน2ก็ต้องเท่ากับ ลบ1ส่วน3นะครับ แล้วก็นะครับ ข้อที่5นะครับก็เป็นล็อก ฐาน64ของ1ส่วน2เท่ากับ ลบ1ส่วน6นะครับ นี่ก็เป็นล็อก100นะครับเท่ากับ2ก็คือฐาน10ก็ไม่ต้องเขียนมันนะครับนี่ก็ล็อก1เท่ากับ0นะครับนี่ก็ล็อก 0.01 เท่ากับลบ2นะครับ แล้วก็ล็อก ฐาน25นะครับ125เท่ากับ3ส่วน2นะครับอันนี้ก็ ไม่ยากนะครับต่อไปเป็น จงเขียนสมการล็อกให้อยู่ในเลขยกกำลังก็ดันกำลังเข้าไป3เป็นฐานกำลัง2นะครับเท่ากับ9นี่ก็16กำลัง2ก็เท่ากับ256นะครับอันนี้จะง่ายนิดนึง1ส่วน2ยกกำลังลบ3ก็เท่ากับ8นะครับ10กำลัง0ก็เท่ากับ1 10กำลังลบ2ก็เท่ากับ 0.01 แล้วก็รูท2ทั้งหมดกำลัง4เท่ากับ4นะครับ ก็ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับข้อนี้เขาบอกว่าจงหาค่าของ a n หรือ x นะครับจากข้อมูลต่อไปนี้อันนี้เรา ก็สามารถคิดได้ก็คือมันก็คือ a กำลัง3เท่ากับ64ใช่ไหมล่ะ แล้วอะไร ก็คือ4กำลัง3อ่ะมันเท่ากับ64ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ a เท่ากับ4อันนี้คือวิธีคิดนะฮะอันนี้ก็คือ a กำลัง4เท่ากับ 10,000นะครับ มันก็คืออะไรครับ10กำลัง4ถูกไหมล่ะ นะ10กำลัง4ก็เท่ากับ 10,000 นะครับ เพราะนั้น a ก็เท่ากับ 10ข้อนี้ a ยกกำลัง1ส่วน2เท่ากับ 0.6 เนาะ a ก็คืออะไรอ่ะ ถอดรูทมาก็0จุดเท่าไหร่ a เท่ากับเท่าไหร่ 0.36 ถูกไหม 0.36 ทำเป็น 0.6 นี่ก็คือ3กำลัง x เท่ากับ 81เพราะนั้น3ยกกำลังได้ก็81ก็3ยกกำลัง4ถูกไหม x ก็เท่ากับ4อ่ะ คราวนี้10กำลัง x เท่ากับ 0.0001 ซึ่งไอ้ 0.0001 มันก็คือ10กำลังลบอะไร ลบ4ถูกไหมครับx ก็เท่ากับลบ4นี่ก็เป็นแนวคิดไง625ยกกำลัง x เท่ากับ 0.04 นะครับ6 6 6 6โอ้อันนี้ไปยังไง ไปยังไงดี ไปยังไงดี25ยกกำลัง2ได้ 625x เนาะ นี่25ยกกำลังลบ1นะ1ส่วน25ได้ 0.4 เพราะนั้น 2x ก็เท่ากับลบ1 x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับลบ1ส่วน2นะครับ ข้อนี้ก็เป็น n เท่ากับ4กำลัง5นะ4กำลัง5ก็คือเท่าไหร่ครับ1024นะครับ n เนาะนี่ ข้อนี้1,000ยกกำลังลบ1ส่วน3เท่ากับ x นะครับ1,000ก็คือ10กำลังอะไร10กำลัง3เจอลบ1ส่วน3เขาก็ลบ1เนาะ x ก็คือ10กำลังลบ1 10กำลังลบ1ก็คือ 0.1 นะครับโอเคแล้วก็ ข้อนี้ก็คือจะได้16กำลังลบ5ส่วน2เท่ากับ n จริงๆแล้ว16มันก็คือ4ยกกำลัง2ทั้งหมดกำลังลบ5ส่วน2ก็2ต่อ2ก็เหลือ4กำลังลบ5 4กำลังลบ5ก็คือ1ส่วน1024นะครับโอเค อันนี้ก็เป็น ไม่มีอะไรก็คิดง่ายๆครับคิดง่ายๆ แค่ฝึกให้เราเปลี่ยนจากรูปล็อกเป็นเลขยกกำลังให้ได้แค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับ ข้อนี้ก็เป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ข้อนี้ฐานนะครับเราดูที่ตัวฐานนะครับเป็น8ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ข้อนี้จริงๆแล้วนะครับ มันมีลบอยู่หน้านี้ใช่ไหมสมบัติล็อกเราสามารถยัดล็อกกลับเข้าไปได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรายัดล็อกกลับไปที่ฐานมันก็จะกลายเป็น8กำลังลบ1มันก็คือ1ส่วน 8x นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นฐานเป็น1ส่วน8ก็เป็นฟังก์ชันลด ก็เพราะว่า1ส่วน8มันมากกว่า0แล้วก็น้อยกว่า1นะครับ ข้อนี้เป็นฟังก์ชันลดนะครับเพราะว่า2ส่วน3มากกว่า0แล้วก็น้อยกว่า1นะครับ ข้อนี้ถ้าเรายัด กำลังกลับเข้าไปมันก็จะได้ y เท่ากับ log 2ส่วน3กำลังลบ1ก็กลายเป็น3ส่วน 2x นะครับซึ่ง3ส่วน2ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะว่า3ส่วน2มากกว่า1นะครับข้อนี้เป็นฟังก์ชัน เพิ่มนะครับเพราะว่าพายมากกว่า1นะครับ โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรก็ฝึกให้เรารู้จักฐานของเขาเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปอันนี้เขาให้เราวาดกราฟเนาะ ทีนี้เรายัดกลับเมื่อกี้ที่เราลองทำไปแล้วถ้าเรายัดลบกลับเข้ามา ที่ฐานใช่ไหมกำลังมันก็จะกลายเป็น2ถูกไหมครับ นะครับเพราะว่าสมบัติของล็อกนะครับ เป็นฟังก์ชัน เพิ่ม เนื่องจากอะไรครับ2มากกว่า1เนาะ โดเมนก็จะเป็นอะไรครับ r บวก range ก็จะเป็น r ใช่ไหมฮะ กราฟก็จะผ่านอะไร โอ้โคตรเป็นงูเลย โอเคนะครับก็จะผ่านจุด10เสมอนะนี่ไง10แล้วก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มนะครับ นี่ก็วาดง่ายหน่อยเพราะมีกราฟมาให้เนาะ ข้อนี้นะครับถ้าเราจัดก็จะได้เป็น y เท่ากับเป็น log ฐาน1ส่วน 4x เนาะข้อนี้เป็นฟังก์ชันลดเพราะ1ส่วน4มากกว่า0แต่น้อยกว่า1นะครับ โดเมนก็เป็น r บวก range ก็เป็น r นะครับ โอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ y นะครับ มันโคตรมากเลย x นะครับไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะครับผ่านจุด10เสมอแต่ข้อนี้เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ฟังก์ชันลดนะครับ ข้อนี้นะครับถ้าเราตบ กำลังนะครับมาตบก็เป็นลบ ก่อนถูกไหมครับ 1.5 แล้วก็ยัดลบกลับเข้าไป เป็น 0.5 กำลังลบ1ก็เป็น1ส่วน0ก็คือ2นะครับ ถูกไหม 0.5 มันคือ1ส่วน2อ่ะ 0.5 มันคือ1ส่วน2มันแล้วกลับก็กลายเป็น2เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับเพราะว่า2มากกว่า1โดเมนเป็น r บวก range เป็น r นะครับ ก็เหมือนกับรูปบนนะเนาะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ โอเค เป็นฟังก์ชันเพิ่ม มันก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะก็ต้องวาดให้เราเห็นนะเนาะ ก็หาว่าครูขี้เกียจอีก ไว้โคตรเป็นงูเลย โอเค ผ่านจุด10เสมอ ข้อนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มนะครับ โอเคนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้พอรู้จักวาดกราฟได้นะครับ จบใบงานที่11แล้วด้วยความรวดเร็ว นะครับต่อไปเป็นใบงานที่12นะครับก็ มาเปลี่ยนการเปลี่ยนเป็นฐาน2เนาะเวลาเปลี่ยนเป็นฐาน2ก็คือเป็นอะไรครับ ก็คือล็อก4ฐาน2ส่วนนะครับล็อก6ฐาน2แค่นี้เองนะครับซึ่ง ล็อก4ฐาน2เนี่ยมัน2กับ2 2มันได้2เนาะโอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นฐาน3ก็จะเขียนเป็นล็อก4ฐาน3ส่วนด้วยล็อก6ฐาน3อันนี้ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ก็ติดไว้นะครับ ล็อก7ฐาน2เราเปลี่ยนเป็นฐาน2ก็มันเป็นฐาน2อยู่แล้ว ถูกไหมครับก็ได้ตัวเดิม เพราะเป็นฐาน2อยู่แล้ว นี้เปลี่ยนเป็นฐาน3มันก็จะได้ล็อก7ฐาน3ส่วนด้วยล็อก7ฐาน2ไม่ใช่ ล็อก2ฐาน3นะครับพอเปลี่ยนเป็นฐาน3อันนี้เปลี่ยนเป็นฐาน2นะครับก็จะได้ล็อก2ฐาน2ส่วนด้วยล็อก5ฐาน2ล็อก2 2ก็ได้1เนาะได้1ส่วนล็อก5ฐาน2นะครับ คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นฐาน3ก็คือล็อก3ล็อก2ฐาน3ส่วนด้วยล็อก5ฐาน3นะครับ นี่ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนเป็นฐานก็ฝึกให้เรารู้จักเปลี่ยนเนาะ ทีนี้ มาช่วยกันหาค่าของลอการิทึมต่อไปนี้ อันนี้ก็ต้องมาช่วยกันหานะครับว่าเป็นอย่างไร เราก็ต้อง เปลี่ยนก็ต้องค่อยๆคิดอะเนาะ คราวนี้มันก็คือล็อกฐาน5เนาะ125คือ5กำลัง3แล้วก็ทำให้มันฐานเหมือนกัน729ก็คือ3ยกกำลัง6เนี่ยนะครับ4 625ก็คือ4กำลัง4ลบล็อก11 1 4 6 4 1ก็คือ11กำลัง4นะ อันนี้ครูก็แอบคิดมาแล้วตบเหลือ3บวก6ลบ4ลบ4ถูกไหมเพราะว่าพอเราตบ3มาข้างหน้าเมื่อล็อก5ฐาน5ก็เป็น1ถูกไหม ก็ไม่ต้องคิดก็เป็น1อะนะก็ได้เท่าไหร่เนี่ย9ลบ8ก็ตอบ1นะครับโอเค นะครับข้อนี้บ้างเปลี่ยนสีบ้าง นะครับ ข้อนี้เราก็ เนี่ยเราก็ยุบ นะครับเป็นล็อก ล็อก 49 ฐาน 7 นะครับ ลบ ล็อก 25 ฐาน 5 นี่คือเปลี่ยนฐานอะ ยุบฐานนะครับ ล็อก 8 ฐาน 2 ลบล็อก 36 ฐาน 6ซึ่ง มันก็คืออะไรฮะ 49 คือ 7 ยกกำลัง 2 25 ก็คือ 5 กำลัง 2 8 ก็คือ 2 กำลัง 3 36 ก็คือ 6 กำลัง 2 ก็เปลี่ยนเป็นฐานเดียวกัน ตบ เลขยกกำลังใช่ไหมครับ ตบมาข้างหน้า ล็อก 7 ฐาน 7 ก็ได้ 1 เหมือนเดิมนะ ก็ลบ 2 ตบบวก 3 ตบลบ 2 ก็ตอบเท่าไหร่ครับ 1 อีกแล้วนะครับ ตอบ 1 มาทุกข้อเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับ โอเค เราก็ดูตรงนี้นะครับ ก็คือล็อก10ล็อก10เขียนไปก่อนก็ได้ ก็คือ 10กำลังลบ1เนาะ 0.1 บวกล็อก4ครับ ก็คือ 0.25 มันก็คือเท่าไหร่ครับ 4กำลัง ลบ1นะครับ ก็คือ1ส่วน4ได้ 0.25 แล้วก็บวกกับล็อก25 ก็คือ 25กำลังลบ1นะครับ Shopee เด้ง ตบลบ1มา ล็อก10ฐาน10 ตบลบ1มา ตบลบ1มา ตอบ ลบ3เห็นไหม อันนี้เราก็ต้องดูแปลง พวกนี้มันก็เป็นสมบัติล็อก ซึ่งมันก็ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ก็ต้องค่อยๆทำ ทีนี้รูท3มันก็คือ3ยกกำลัง1ส่วน2โอเคไหมครับ บวก กับล็อก15ฐาน3แล้วก็ลบ ด้วยล็อก9เนี่ยก็คือ3กำลัง2 400นะครับ เห็นไหมทุกตัวฐานเป็นกำลัง3หมดแล้วเนี่ย ล็อกฐาน3แต่เราก็ต้องตบข้างหน้าก่อน แต่เวลาเราตบเลขตรงฐานล็อกเวลาตบอะจาก1ส่วน2อะ ตบมาไว้ข้างหน้ามันใช่1ส่วน2ไหมไม่ใช่มันต้องกลับเศษส่วนนะครับ มันก็จะกลายเป็น2นะครับล็อก ฐาน3ของ6บวก อันนี้ก็ไม่มีอะไร15ฐาน3แล้วก็ลบ ทีนี้พอเราตบ2ออกมาก็ต้องได้1ส่วน2ถูกไหมอันนี้ นะครับ ก็เป็นฐาน3ของ400จากนั้นเราก็ค่อยเอาเลขยกกำลังยัดเข้าไปข้างบน นะครับ ก็ ยัดไปข้างบนนะครับ ก็เป็น6กำลัง2บวก ล็อก15ฐาน3เหมือนเดิมแล้วก็ลบ นี่ก็เป็นล็อกฐาน3ก็เป็น400กำลัง1ส่วน2เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันนะครับ เราก็นำ ทำไมครับ ฐานเหมือนกันเราก็มันลบบวกลบคูณหารได้นะครับฐานเหมือนกันก็คือ บวกกันก็คือ6กำลัง2บวก บวกก็คือคูณนะครับคูณ15ส่วนนะครับ ลบก็คือหาร400กำลัง1ส่วน2ซึ่ง4 6กำลัง2ก็คือ36เดี๋ยวโทษ มันก็คือ36คูณ15ส่วนด้วย20ถูกไหม400ยกกำลัง1ส่วน2ก็คือรูท400แล้วก็ตัดกันอีหลงฉงเฉงออกมา อะไรตัดดี5 3 15 5 4 20 4 1 4 9 4 3 6 9 3ก็เป็น27นะครับล็อก27ซึ่งล็อก27ก็คือ3ยกกำลัง3ก็ตบ3มานะครับก็ตอบ3นะครับตอบ3เพราะว่า ตบ3มาล็อก3กำลัง3ได้1นะครับก็3คูณ1ก็ได้3นะครับเห็นไหม สนุกดีออกเรื่องล็อกเนี่ยครูว่า ดูสนุกสนานครื้นเครงบรรเลง ครื้นเครงบรรเลงใจ ข้อนี้นะครับก็เคยทำให้ดูแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นล็อก3ส่วนล็อก2อันนี้คือเราเปลี่ยนเป็นฐาน10นะครับคูณ4ส่วนล็อก3ส่วนล็อก4นี่มันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงล็อก128ส่วน ล็อก127เนาะให้สังเกตว่าบนตัด มันจะตัดอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นมันก็ต้องถูกตัดตัวล่างถูกไหม มันก็จะเหลือตัวบนนะครับ ก็เหลือตัวบนก็คือเหลือล็อก128ส่วนด้วยล็อก2ซึ่งเรายุบรวมก็คือเป็น2 128เนาะ ซึ่งล็อก128ก็คือ2กำลัง7ครูก็ตบ7น้องก็เหลือล็อก2ฐาน2ก็ได้7พอล็อกฐาน2 2ได้1อย่างเงี้ย นะครับเข้าใจไหมมันตัดกันไปเรื่อยๆ มันตัดเยื้องบนน่ะนะเยื้องบนเยื้องล่างก็ต้องเหลือตัวบน กับตัวล่างตรงนี้นะครับโอเคก็ดูความสัมพันธ์ด้วย นะครับข้อนี้นะครับ โอเคมันคนละฐานกันนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจ เราก็ทำให้มันคนละฐานก็ไม่เป็นไร16คือ2กำลัง4นะครับบวกด้วยล็อกฐาน3 81 1ส่วน81แล้วคู81มันคือ3กำลัง4เนาะคุณหมุนขึ้นไปนะครับก็เป็น3กำลังลบ4ลบด้วยล็อก ฐาน10นะครับ4 ก็คือ400กำลัง4นะครับบวกด้วย ล็อกฐาน10อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเหมือนเดิมไป ฝั่งนี้ นะครับตัวนี้ ได้อะไรเนี่ยตบ4บวก ตบลบ4นะครับเป็น0แล้ว เหลือเนี่ยเห็นไหมเหลือ2ตัวนี้2ตัวนี้เป็นบวกกับลบเห็นไหมฐานเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ตรงนี้ก็ โอเคเดี๋ยว ก็เป็น บวกล็อก ฐาน10ก่อนนะตัวบนก็คือ256แล้วก็หารด้วย400กำลัง4ถูกไหม ถูกปะ ก็ล็อกฐานเหมือนกันลบก็หารเนาะ โอเค ก็ได้ตรงนี้ก็เหลือล็อก ฐาน10ไปก่อนตอนนี้มันเขียนฐานมาให้เนาะ256ก็คืออะไรลูก นี่เหลือคิดเลขอย่างเดียวเนี่ย400กำลัง4เยอะนะ256คือ2กำลัง8ใช่ไหม แล้ว กำลัง4อ่ะ400มันคือ เดี๋ยวนะครูขอเขียนตรงกลางก่อน400มันคือ4คูณ100ทั้งหมดกำลัง4อันนี้ได้2กำลัง8แล้วไปไงล็อกฐาน10ไม่เขียนฐานแล้วนะ2กำลัง8คราวนี้เอากำลังคูณเข้าไป2ครูทำให้ฐาน2ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง400อ่ะเดี๋ยวนะ400อ่ะมันคือ20ยกกำลัง2ถูกไหมเดี๋ยวนะครู จะทำให้มันเป็นรูปอย่างง่ายแป๊บนึง400อ่ะมันคือ20กำลัง2เนาะก็เจอกำลัง4ข้างนอกก็เป็น20กำลัง8โอเคไหม นะ4 4 20กำลัง8แล้ว20มันก็คือ2คูณ2คูณ10กำลัง8นะครับ ก็จะเขียนเป็นล็อก 2กำลัง8ส่วนด้วย2กำลัง8คูณด้วย10กำลัง8เนี่ย2กำลัง8ก็ตัด นะครับ ครูก็จะเหลือล็อกฐาน10ของ1ส่วน10กำลัง8หมุนมันขึ้นไป ก็เป็น10กำลังลบ8ก็ตอบลบ8นะครับก็ตอบลบ8เพราะว่าล็อกไม่เขียนฐานก็คือล็อกฐาน10นะครับ กำลัง8นะไม่ใช่108โอเคเดี๋ยวเขียนดีๆหน่อย กำลัง8นะครับ โอเค ก็มีอึบอัพเล็กน้อยนะครับให้เราตื่นเต้นนะให้เราตื่นเต้นนิดเดียวไม่เยอะตื่นเต้นนิดเดียว นี้ฐานเหมือนกันเอาขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ เป็น11นะครับล็อกฐาน11แล้วก็ตบ เรามากำลัง5นี่ก็ได้5กำลัง2เลยนะครับก็ตอบ25นะครับ อันนี้นะครับ8ก็คือ2ยกกำลัง3ก็เป็นอย่างนี้ แล้ว3นี่ครูก็เอา3ยกขึ้นมาตรงนี้เป็น3เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันแล้วนะครับก็ตอบ3กำลัง3ซึ่ง3กำลัง3ก็คือเท่าไหร่ครับเด็กๆ27นั่นเองนะครับ อันนี้เขาก็แยกกันก็ได้เท่าไหร่เนี่ย ก็ AA ก็ได้3กำลัง2บวกกับ2กำลัง3เนาะโอเคครับ ก็จะเข้าใจไหมครูแบบครูจัดรูปแล้วเนาะ เป็น9บวก8นะครับก็ได้17คราวนี้ก็แยกนะครับแยกเป็น7กำลัง1คูณกับ7กำลังล็อก5ฐาน7นี่ก็ได้7นะครับอันนี้ก็ตอบ5ก็35นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างง่าย นะครับ ง่ายจริงนะเนี่ย ใช่ไหม64 64ก็คือ64กำลัง1คูณด้วย64กำลังล็อก5ฐาน8 64คือ64แต่ว่า64ก็คือ ทำฐานเป็น8นะลูกให้มันฐานเท่ากันเนี่ยหาฐานตรงนี้ นะครับก็คือ8กำลัง2ก็ได้64คูณกับ ตบ2มาเนาะ5กำลัง2ก็5กำลัง2ก็คือ25 64คูณ25ก็ได้เท่าไหร่ครับ 1,600 นะครับ เฉลยนะเด็กๆก็น่าจะทำเองได้บ้างนะครับแล้วก็มาดูครูเฉลยเอา เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ข้อนี้บ้าง ข้อนี้ก็ทำเป็น ฐานให้มันเท่ากันซะนะครับอันนี้ก็10อยู่แล้วนะครับล็อก ไอ้ตรงเนี้ย100ก็คือ10กำลัง2ถูกไหม แล้ว ก็ตบถูกไหมเวลาตบฐานอะ เวลาตบฐานของเวลาตบเลขชี้กำลังของฐานล็อกอะเวลาตบมาข้างหน้ามันต้องเป็นกลับเศษส่วนเนาะ อ่ะครูก็จะได้เป็น10กำลังล็อก ฐาน10นะครับของ 0.01 ทั้งหมดกำลัง1ส่วน2กรณีก็ตอบ 0.01 ทั้งหมดกำลัง1ส่วน2ซึ่งถอดออกมามันก็คืออะไรครับ 0.1 นั่นเองนะครับ เราตอบ 0.1 ก็ได้หรือตอบ1ส่วน10ก็ได้นะครับเท่ากัน นะครับ